สวัสดีครับผมช่องพูดมาก Channel นะครับฝากคลิปนี้และอยู่กับในรายการ Movie Story นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนและอยู่กับในตอนพลังไฟฟ้าโนบิตะนอนผลิต เริ่มต้นก็ทุกคนก็ตื่นกันหมดแล้วยกเว้นโนบิตะโนบิตะก็เพิ่งตื่นลงมาใช่ไหมแล้วทุกคนก็บอกอรุณสวัสดิ์คุณพ่อก็บอกว่าวันนี้วันเกิดโนบิตะสินะ คือโนบิตะเนี่ยจำวันเกิดตัวเองไม่ได้พอรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของตัวเองเนี่ยก็ ตื่นเต้นทันทีแบบว่าจะไม่ใช้ชีวิตขี้เกียจอีกแล้วจากวันนี้จะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเองหนาพูดดีจะได้ถึง5 นาทีหรือเปล่า โนบิตะก็ขึ้นห้องไปกับว่าจะทำการบ้านให้เสร็จนะแม่โนบิตะเลยบอกว่าแบบนี้คงได้สัก 2-3 วันละมั้งเอาจริงจะถึง2 นาทีหรือเปล่า โดเรมอนก็เดินเข้ามาในห้องและเหมือนจะถือน้ำโคลาละมั้งทุกคนอันนี้จะเป็นน้ำโคลาอันนั้นแล้วก็บอกว่าเป็นไงบ้างได้เวลาพักแล้ว โดเรมอนก็พูดอีกว่าเอ๊ะ ยังไม่ถึง 2-3 วันเลยนอนแล้วเหรอ โนบิตะก็ลุกขึ้นมาแล้วพูดว่าพอคิดเรื่องเรียนก็ง่วงขึ้นมาเลยโอ้โหพอคิดเรื่องเรียนนี่คือแบบง่วงเลยนะว่าอะไรทำไมถึงหลับในห้องตลอดเลยโดเรมอนเนี่ยก็ไปดูการบ้านของโนบิตะผลสรุปคือว่างเปล่าเลยคือยังไม่ได้เขียนอะไรเลยและโดเรมอนก็พูดว่าใช้ชีวิตแบบไม่ใช้พลังงานอะไรเลยเนี่ยสุดยอดจริงๆนี่คือสุดยอดเหรอโดเรมอนเลยหยิบของวิเศษอันหนึ่งออกมาคือเครื่องนอนกลางวันของวิเศษชิ้นนี้เนี่ยจะสามารถเวลาเรานอนกลางวันหรือนอนใช่ไหม เราสามารถเปลี่ยนพลังงานเป็นพลังงานไฟฟ้าได้สามารถเอาไปใช้ได้หลายๆอย่างเลยเช่น ปลั๊ก เครื่องดูดฝุ่น ที่ต้มน้ำร้อนหลายๆอย่างเลยเครื่องซักผ้าก็ด้วยนะโดเรมอนก็บอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นอัจฉริยะด้านการนอนคือตอนที่โดเรมอนพูดเนี่ยไม่ได้พูดแบบ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเป็นอัจฉริยะการนอนแต่โดเรมอนแบบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นอัจฉริยะการนอนแบบเซ็งมากและพลังงานไฟฟ้าที่โนบิตะผลิตออกมาเนี่ยก็ค่าสูงมากคือมันของพิเศษชิ้นนี้นะทุกคนมันจะ ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะผลิตไฟฟ้าได้น่าจะแบบน้อยคนที่จะสามารถผลิตได้โดเรมอนก็บอกว่าพลังงานจากแสงอาทิตย์กับลมก็มากเลยนะแต่นี่คือพลังทดแทนแบบใหม่โอ้โหหน้าตาโดเรมอนคือแบบตื่นเต้นมากเลยแล้วโนบิตะก็ลุกขึ้นมาบอกว่าเดี๋ยวจะทำการบ้านตอนนี้แหละโดเรมอนเลยแบบบอกเลยว่าไม่ต้องนอนต่อเลยคือแบบสนับสนุนให้นอนเลยเนี่ยเพราะว่าของวิเศษเนี้ยมันมีประโยชน์มากเลยนะคือเราสามารถเอาการนอนของเราเนี่ยมาทำเป็นพลังงานไฟฟ้าได้แบบไม่ต้องเสียเงินเลยคือตอนกลางคืนเราก็นอนไปแล้วก็เอาปลั๊กมาแล้วก็แบบเปิดแอร์ไปเปิดพัดลมไปอย่างเงี้ยผมว่าดีนะแถมไม่เสียเงินเลยด้วยถ้าจะเสียเงินก็น่าจะเสียเงินแค่ค่าของวิเศษที่เหลือก็ใช้ไฟฟ้าในการนอนเลยโดเรมอนกับโนบิตะเลยเอาพลังงานไฟฟ้าที่โนบิตะสร้างเนี่ยเอาไปใช้กับเครื่องซักผ้า คือโดเรมอนก็บอกว่าพลังที่ทำให้เครื่องซักผ้าหมุนก็เพียงพอ คือพลังงานไฟฟ้าของโนบิตะเนี่ยน่าจะสูงน่าดูเลยเนาะ คุณแม่ของโนบิตะก็บอกว่าปาร์ตี้วันเกิดวันนี้คาดหวังไว้เลยก็ได้นะ โถโนบิตะเลยบอกว่าขอไก่ทอดเอาไก่ทอดแบบเยอะๆ แม่บอกว่าเดี๋ยวจะเพิ่มกำลังแขนให้ แล้วก็มีเสียงสนุกมาบอกว่าอีกนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้วแท้
あとちょっとでうちなのに。
ๆ และภาพก็ตัดไปที่ซึเนโอะกับพี่เซนิคิจิ และซึเนโอะพูดว่าไม่ได้ชาร์จแบตมาหรอ และพี่เซนิคิจิก็บอกว่าก็ต้องไปตั้งแคมป์อ่ะ ใช้ทั้งหม้อทั้งไมโครเวฟทั้งแอร์เคลื่อนที่ยังไงล่ะ โอ้โห ใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอโนบิตะเนี่ยจะมาช่วยแล้วก็จะหาที่นอนในรถเนี่ยสักที่หนึ่ง พอโนบิตะหาที่นอนได้แล้วซึเนโอะเลยบอกว่าเราเป็นไงบ้างบอลหนังแท้เลยนะ คืออย่างเงี้ยถือว่าอวดไหม น่าจะถือว่าอวดนะ และโนบิตะก็หลับไปเลย รถก็ติดซึเนโอะก็ยื่นเงินให้โนบิตะก็แบบเอองงเงินอะไร พี่ซึเนโอะเลยบอกว่าเงินค่าไฟ1กิโลต่อ15เยนพอมั้ง โอ้โหพอโนบิตะได้เงินเนี่ยโนบิตะก็แบบคิดหากำไรเลย หัวนักธุรกิจมาแล้วบอก เขียนป้ายว่าขายไฟฟ้าครับพลังงานสะอาดโดยพลังงานโนบิตะ สนใจไฟฟ้าไหมครับ อันนี้โนบิตะพูดนะ โอ้โห นักธุรกิจเข้าเลย ทุกคนก็ไม่เอา เพราะว่าไฟฟ้าทุกคนก็มีอยู่แล้วไง แล้วแบบใครจะไปซื้อทุกคนก็มีไฟฟ้าที่บ้านตัวเองอยู่แล้ว และตอนนั้นชิซุกะก็วิ่งมาหาโนบิตะ และตอบว่า นัดกันไว้ว่าจะทำคุกกี้ให้โนบิตะตอนวันเกิด โนบิตะก็จำไม่ได้ไง ชิซุกะเลยออกมาตามหาไม่มาสักที พอมาถึงบ้านเนี่ย ชิซุกะก็จะเอาคุกกี้ที่จะอบไว้ให้โนบิตะกิน แต่ พอเอามาดูอีกที อ้าว ไมโครเวฟไม่ทำงาน คุกกี้เลยอบไม่ได้ แล้วสาเหตุเนี่ยเหมือนจะเป็น ที่เขาจะมาซ่อมไฟฟ้าเนี่ย แล้วดังซ่อมมันแบบมันดังพังออกเหมือนแบบเนี่ยระเบิดออกมาก่อนเนี่ยควันเต็มเลยเนี่ย น่าจะระเบิดนะ น่าจะอย่างนั้นแหละ แล้วพอไฟฟ้าเสียยังไงล่ะ ก็แบบนั้นแหละ
なんだ？おい、どうした？
なんだよ、いいところだったのに。
พออบคุกกี้เสร็จแล้วชิซุกะก็ชมว่าโอ้สุดยอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้ว่า เนี่ยไฟกำลังดับอยู่แต่ผมกำลังงงนะ เอ๊ะไฟดับอยู่ไม่ใช่หรอทำไม เหมือนที่บ้านชิซุกะยังไฟสว่างอยู่เลย ไฟดับแล้วไม่ใช่เหรอ ที่เห็นเชื่อมไฟเนี่ยจากพลังงานโนบิตะเนี่ย เห็นเชื่อมไปที่เตาอบอย่างเดียวนี่ เอ๊ะทำไมนะพอโนบิตะกับโดเรมอนเนี่ยเราจะเดินกันกลับบ้าน แล้วก็จะไปเจอคนที่แบบ ทุกหลายคนน่ะกำลังล้อมโนบิตะอยู่ว่าให้ไปช่วยผลิตไฟฟ้าที่บ้านหน่อยทุกคนกำลังลำบาก อย่างเด็กอ้วนๆคนใส่เสื้อสีออกชมพูเนี่ยแล้วก็กางเกงสีเหลืองบอกว่าน้ำแข็งที่บ้านจะละลายแล้วโหแล้วโนบิตะก็นอนผลิตไฟไปเรื่อยๆไฟไปเรื่อยๆหลายๆพอผลิตไฟเสร็จแล้วเกมก็ติดก็เล่นได้แล้วก็ให้เงินกันตามระเบียบนี่ที่เห็นใน รูปเนี่ยน่าจะประมาณ200เยนโนบิตะก็จะไปบ้านของคนต่อไปแต่จะมีมือปริศนาที่กำลังจะเอาโนบิตะจับโนบิตะไปมือนั่นคือใครกันนะแล้วก็โยนโนบิตะลงพร้อมกับเครื่องผลิตไฟฟ้า และเราเนี่ยก็ได้รู้ว่าคนที่จับตัวโนบิตะมานี่คือใครคนนั้นก็คือใจแอนใจแอนเนี่ยให้โนบิตะเนี่ยมาผลิตไฟฟ้าให้เพราะเหมือนแบบร้อนแย่เลยมั้งเนี่ยโนบิตะเนี่ยก็จะคิดเงินแต่ใจแอนก็บอกว่าเพื่อนที่ลำบากเขาไฟไม่มาคิดจะเก็บตังค์เหรอโหเงินใจแอนเนี่ยเงินไม่จ่ายแถมจึงให้โนบิตะผลิตไฟฟ้าใส่เข้าไปสัก1 ปีเลย1 ปีเงินก็ไม่จ่ายพอทีนี้โนบิตะเนี่ยก็นอนไม่หลับใจแอนเลยจะให้ของขวัญวันเกิดโนบิตะเป็นเพลงกล่อมเด็ก โนบิตะเนี่ยก็หนีไปหมดแล้วแล้วบอกว่ายุ่งเหยิงไปหมดใจแอนก็บอกจะไปไหนเพราะไฟดับเนี่ยทุกคนในแบบในนี้ก็เดือดร้อนกันหมดทุกคนก็จะให้โนบิตะเนี่ยมาผลิตไฟฟ้าให้ตอนนั้นเนี่ยโดเรมอนก็ออกมาตามหาโนบิตะน่าจะเป็นเพราะว่าจะจัดฉลองวันเกิดพอโดเรมอนมาเจอโนบิตะเนี่ยโดเรมอนบอกว่า รีบกลับบ้านได้แล้วโนบิตะเลยบอกว่าไม่ยังมีคนลำบากอยู่แบบจะไม่กลับบ้านจะช่วยคนที่ลำบากผลิตไฟฟ้าให้โดเรมอนเนี่ยก็เห็นโนบิตะเนี่ยจะช่วยเหลือคนโดเรมอนเลยจะร่วมอีกแรงพอทีนี้เนี่ยทุกคนก็ต่อแถวกันยาวไปเลยยาวมากแต่ตอนนี้โนบิตะเนี่ยก็จะนอนใช่ไหมก็แบบลำบากเพราะว่าก็นอนมาเยอะแล้วนอนมาจะทั้งวันแล้วอะก็ไม่แปลกนะที่จะนอนลำบากขึ้นโนบิตะเนี่ยก็นอนไม่หลับโดเรมอนเนี่ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนอนจะถึงพรุ่งนี้เช้าไปเลยโนบิตะก็พูดแบบถ้าเป็นแบบนี้วันเกิดคงจะจบลงแล้วแหละตอนนั้นอยู่ๆไฟก็สว่างขึ้น นั่นแหละครับไฟมาแล้วไฟสามารถใช้ได้แล้ว โนบิตะกับโดเรมอนเนี่ยก็ดีใจแบบเนี่ยจัดปาร์ตี้วันเกิดได้แล้วแล้วก็มาจัดปาร์ตี้วันเกิดกันและตอนนั้นไฟก็ดับอีกแล้วโนบิตะคิดแบบไฟดับอีกแล้วทำไงดีและตอนนั้นพ่อของโนบิตะก็เอาเค้กวันเกิดเอามาให้โนบิตะและโนบิตะเนี่ยก็เป่าเทียนไปที่ไฟดับเพราะว่าพ่อของโนบิตะเป็นคนปิดไฟนี่เองแล้วก็จบอย่างมีความสุขเย้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโดเรมอนตอนพลังไฟฟ้าโนบิตะนอนผลิต ชอบไหมหรือยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก้าวสู่500 Subscriber ไปกันจากคลิปนี้สวัสดีครับ